ในคลิปวิดีโอนี้มีเรื่องที่เป็นประโยชน์อยู่ สาม เรื่องหลักๆ ที่คุณครูแต่ละท่านสามารถหยิบไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับ เรื่องแรกก็คือ เราจะไปดูแบบทดสอบหรือข้อคำถามทั้งหมดกันอีกรอบนะครับ เรื่องที่สองก็คือ ถ้าเราเลือกระดับชั้นที่ไม่เหมือนกัน ข้อสอบหรือแบบทดสอบข้อคำถามที่ออกมานั้นจะยากง่ายแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ และเรื่องที่สามที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆก็คือ เราจะนำข้อคำถามและแบบทดสอบทั้งหมดออกไปใช้อย่างไรได้บ้าง ตามกันที่คลิปนี้ครับ questionwell dot org เว็บไซต์ดีๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณครูทั่วจักรวาล episode ที่ สี่ มาแล้วนะครับ สวีดัสครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครูท่านใดที่เป็นสมาชิกเว็บไซต์ questionwell dot org และได้ทดลองใช้กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในคลิปที่สามนะครับ ซึ่งไม่จบจริงๆ เพราะว่ารายละเอียดและเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเหลืออีกเยอะจึงนำมาต่อที่คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราจะไปดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเลือกนะครับในส่วนของเกรดนะครับหรือระดับชั้นที่ไม่เหมือนกันเนี่ยจะได้ผลลัพธ์อย่างไร แล้วก็จะไปดูนะครับคุณภาพของข้อคำถามหรือแบบทดสอบที่เราสร้างเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ได้เลยไหมนะครับ และสุดท้ายก็คือเมื่อทั้งหมดเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเนี่ยคุณครูจะนำออกไปใช้อย่างไรได้บ้าง มีวิธีการยังไง เดี๋ยวติดตามกันที่ episode นี้ทั้งหมดเลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งกลิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ท่านใดกดแล้วก็ขอบคุณมากๆ ส่วนท่านใดยังไม่ได้กดก็กดให้กันนิดนึงนะครับ ไปเรียนรู้กันต่อครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูคุณภาพของข้อคำถามกันต่อนะครับ ว่ามันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อที่สองเลย ลักษณะของคนที่มี Fixed Mindset คือนะครับ เฉลยในข้อนี้เขาบอกว่าเชื่อว่าความสามารถของตนเองเป็นเรื่องที่กำหนดไว้แล้ว พร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เชื่อว่าความสามารถโอเค อันนี้ค่อนข้างชัดเจนและตรงเลยนะครับ ใช้งานได้เลย ก็คือคนลักษณะที่มี Fixed Mindset จะมีความเชื่อหรือว่ามีทัศนคติที่คิดว่าความสามารถนะครับ เป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เป็น ดี เอ็น เอ เป็นความฉลาดทางกรรมพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สามนะครับ Fixed Mindset คืออะไรนะครับ ระบบนะครับหรือ เอ ไอ เฉลยว่าความเชื่อว่าความสามารถของตนเองเป็นเรื่องที่กำหนดไว้แล้ว อ๋อ มันเหมือนว่ามีคำถามซ้ำกันหรือไงเนี่ยนะครับ อ๋อ มันซ้ำกันนะ ถ้าซ้ำกันเราสามารถกดแก้ไขพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนว่าข้อนี้กับข้อนี้มันซ้ำกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็น growth mindset นะครับ G R O W T H นะครับ แล้วก็เฉลยใหม่ก็จะเป็นเฉลยจะต้องเป็นเชื่อว่าความสามารถของตนเองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็จะเป็นข้อ D นะครับ นี่แหละครับคือจุดเล็กๆนะครับที่ เอ ไอ อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่ก็ถ้าเกิดเรามองดูจากตรงนี้เราก็จะต้องมีการพิจารณาแล้วก็ตรวจทานอีกรอบก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับ โอเคถ้างั้นแสดงว่าข้อนี้เฉลยละถูกละนะครับ ความเชื่อว่าความสามารถของตัวเองเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้แล้วคือ Fixed Mindset นะครับ กรอบความคิดหมายถึงอะไรนะครับ เขาเฉลยไว้ว่าวิธีคิดหรือทัศนคติที่ผู้คนมีต่อสถานการณ์ อันนี้ค่อนข้างตรงนะครับ ใช้ได้ไม่ต้องมีการแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค growth mindset คืออะไรนะครับ อ๋อ growth mindset โอเค มันมีมันมีข้อที่ซ้ำกันตรงนี้นะนะ fixed mindset คืออะไร อ๋อ ลักษณะของคนมันไม่ได้ซ้ำนะครับ ผมขออนุญาตเช็คดูนิดนึงนะ ลักษณะของคนที่ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกดซ้ำตรงนี้ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับ อันนี้คือแชร์นะครับ ผมจะขออนุญาตลอง loading อีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามีการกดย้ำไปตรงย้ำมาตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกดกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดเราเลือกเลือกที่ไม่ใช่เกรด ห้า หรือชั้นป ห้า เนี่ย แบบทดสอบหรือข้อคำถามที่ออกมานี้จะมีความยากง่ายต่างกันอย่างไรหรือว่าเหมือนกันนะครับ ไปดูครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมกลับมาในหน้าของ Create Set นะครับ หรือว่าเมนูของเราตรงนี้ แล้วก็มีการเลือกนะครับ ทีนี้ผมจะลองเป็น สิบ ข้อคำถามบ้าง สิบ ข้อบ้างนะครับ แล้วก็ multiple choice question based on กรอบความคิดหรือว่า mindset นะครับ ตรงนี้ reading level จะเลือกเป็นนะครับป สาม แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นกดดูนะครับที่ปุ่มที่เขียนว่า generate question นะครับ ระบบก็จะทำการนะครับประมวลผลเล็กน้อย แล้วก็จะสร้างข้อคำถามนะครับ หรือว่าแบบทดสอบขึ้นมาให้เรา ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็น สิบ ข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมีข้อซ้ำกันหรือเปล่า แล้วก็มีความยากง่ายของข้อคำถามนั้นๆ มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างไหมที่ซ้ำกันนะครับ มีอะไรบ้างที่สามารถหยิบไปใช้ได้เลย แล้วก็มีอะไรบ้างที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดจำนวนข้อยิ่งมากนะครับ อันนี้ผมเลือก สิบ ข้อมันก็จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน คำถามสำคัญนะครับ มีมาเพิ่มข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนแตกต่างไปจากเดิมด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะครับ จะหนักไปในเรื่องของการอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ Fixed Mindset แล้วก็มีการอธิบายเกี่ยวกับ Growth Mindset นะครับ ในลักษณะในในในลักษณะเฉพาะของแต่ละคนที่มีสิ่งนั้นอยู่ในตัวเองนะ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะชวนมาดูทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Fixed Mindset และ Growth Mindset คืออะไรนะครับ อ่า อันนี้เขาเขาให้เฉลยไว้ว่าประเภทของการคิดหรือทัศนคติ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ Fixed Mindset มองความล้มเหลวเป็นอะไรนะครับคำตอบก็น่าจะเป็น เอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะความสามารถของตนเองไม่เพียงพอนะครับ แต่ว่าอันนี้เราสามารถปรับได้นะครับ บางทีผมก็จะมองว่ามันก้ำกึ่งกันระหว่างข้อนี้กับข้อนี้นะ ข้อ B ข้อ C นะครับ Fixed Mindset มองความล้มเหลวอ๋อโอเค เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะโอเคนะครับ Fixed Mindset ก็คือทัศนคติในในด้านลบก็คือจะมองว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถไม่พอหรือว่าเกิดมาไม่เก่งแสดงว่า เอ ไอ เฉลยได้ถูกแล้วนะครับ คนที่มี Fixed Mindset มักจะทำอย่างไร หลีกเลี่ยงการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เยี่ยมใช้ได้นะครับ ตรงเลยนะครับ หยิบไปใช้ได้เลย คนที่มี Fixed Mindset มองความล้มเหลวเป็นอะไร Fixed Mindset มองความล้มเหลวอ้อคล้ายๆกันกับข้อสองนะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันซ้ำกันนะครับ แม้คำถามจะต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าตัวเลือกแล้วก็เฉลยเนี่ยนะครับ มีการปรับลำดับเล็กน้อย แต่เป็นตัวเลือกเดียวกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขได้นะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกไปใช้ทุกข้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนเลือกผมจะอธิบายเพิ่มเติมว่าเราสามารถเลือกเป็นข้อๆก็ได้ Fixed Mindset มักจะเชื่อว่าอะไร ความสามารถของตัวเองเป็นเรื่องที่กำหนดไว้แล้ว เยี่ยมนะครับ คนที่มี growth mindset มองปัญหาเป็นอะไรนะครับ โอกาสในการพัฒนานะครับ มาถึงตรงนี้อยากให้ทุกท่านนะครับ เข้าใจว่านะครับ แล้วก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่า เราเอาเนื้อหาอะไรมาใส่ก็ได้ ไม่ว่าทุกท่านจะสอนเนื้อหาใด ๆ ก็ตาม วิชาใดก็ตาม ระดับชั้นใดก็ตาม เอ ไอ สามารถช่วยสร้างข้อคำถามหรือแบบทดสอบให้กับทุกท่านได้ เพียงแต่ในคลิปที่ผ่านมาและคลิปนี้ผมยกตัวอย่างเนื้อหาหรือคอนเทนต์นะครับ หรือหัวข้อเกี่ยวกับกรอบความคิดหรือ mindset นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น Fixed Mindset แล้วก็ Growth Mindset เพื่อใช้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ โอ้ อันนี้นะครับ โอเคนะครับ โอกาสในการพัฒนา อืม โอเค มันก็จะมีใกล้ๆกันซ้ำๆกันบ้างนะครับ คิดว่าความสามารถของตัวเองเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่นะครับ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง ไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ อ่า มันอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยนะครับ ต้องใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ คือเล็กๆน้อยๆที่ยังไง เอ ไอ ก็ไม่ได้ละเอียดเท่าคนนะครับ แต่เราก็สามารถตีสนิทแล้วก็เป็นเพื่อนซี้ของ เอ ไอ ได้ ให้ เอ ไอ ช่วยสร้าง แต่เราจะต้องมีการคัดกรองพิจารณาแล้วก็ตรวจทานอีกครั้งหนึ่ง นี่คือหัวใจสำคัญของการใช้ เอ ไอ นะครับ กรอบความคิดคืออะไร กรอบความคิดระบบเฉลยไว้ว่าวิธีคิดหรือทัศนคติที่มีโอเคเนี่ยมันจะซ้ำๆกันกับข้อแรกก็บอกโอเคนะครับ อืม ก็จะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะ กรอบความคิดคืออะไรนี้ไปแล้ว growth mindset เนี่ยครับ บางอันมันก็จะมีการซ้ำๆกันแบบนี้บ้าง ซึ่งอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกไปใช้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้ว เราจะนำข้อคำถามหรือ question หรือแบบทดสอบที่เราสร้างเนี่ยออกไปใช้งานได้ยังไง ทำง่ายๆแบบนี้เลยครับ โอเคครับ จากที่เราสังเกตดูเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปนำออกแบบทดสอบหรือว่าข้อคำถามเนี่ย ทุกท่านสังเกตไหมครับว่าตอนที่เราเลือกเกรดห้า กับเกรดสามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเกรดหนึ่งให้เห็นด้วยนะ นะครับ มาลองดูเกรดหนึ่งไปพร้อมกันด้วยนะครับ จะลองให้เห็นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองตรงนั้นกันต่อเนี่ยนะครับ ผมจะลองเลือกเป็น ห้า ข้อ แล้วก็ลองเลือกเป็นเกรดหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้จะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวลองกด generate question ดู อยากให้ทุกท่านได้เห็นว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ในการสร้างข้อคำถามกับตอนที่เลือก reading level เกรดว่าเป็นระดับใดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้อิงกันซะทีเดียวนะครับ มันไม่ได้อิงกันซะทีเดียวหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมมีความเข้าใจผิดนะ growth mindset มักมองปัญหาเป็นอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันไม่น่าจะได้ลิงก์กันอะไรกันนะครับ หรือว่าเชื่อมโยงอะไรกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างแบบทดสอบหรือข้อคำถามขึ้นมาตามเนื้อหาที่เราใส่เข้าไปนะครับ กับภาษาที่เราเลือก แต่ระดับความยากง่ายนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกป หนึ่ง ป ห้า หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้มีความยากหรือว่าซับซ้อนไปมากกว่า ไปเกินกว่าเนื้อหาที่เราใส่ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะลิงก์กันเฉพาะภาษาที่เราเลือก กับจำนวนข้อที่เราเลือก ส่วนนะครับ ระดับตรงนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรนะครับ มา เดี๋ยวผมจะลองดูอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดผมเลือกเป็นในระดับบัณฑิตศึกษานี่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ มาลองดูว่ามันจะออกข้อคำถามอะไรที่ยากขึ้นมาหรือว่าซับซ้อนขนาดไหนนะครับ แต่คิดว่ามันไม่น่าจะอิงกันนะตรงนี้นะครับ ขออนุญาตลองดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจตอนนี้ได้ลองไป สามถึงสี่ ระดับแล้วนะครับ หรือว่ามันอาจจะยากง่ายถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดภาษาไทยมันไม่น่าจะหนีกันมาก นี่นะครับ ชัดเจนแล้วว่าในส่วนของระดับเนี่ยไม่ได้มีผลกับความยากง่ายของ question หรือว่าข้อคำถามที่ออกมา สิ่งที่เชื่อมโยงกันมีเพียงจำนวนข้อกับภาษาเท่านั้นนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้ว ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วเราจะนำออกยังไงนะครับ เราจะกดนะครับดูที่เมนูตรงนี้ เราอยากได้ข้อไหนนะครับ เราก็ทำการเลือกนะครับ ในข้อนั้นๆ เพียงกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือการเลือกเป็นบางข้อ นี่นะครับ เลือกเป็นบางข้อก็กดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการเลือกทุกข้อกดที่ select all ได้เลยนะครับ ก็จะตรวจสอบดูว่าถ้าเกิดมี ห้า ข้อจะถูกเลือกทั้งหมด ห้า ข้อ มี สิบ ข้อก็จะถูกเลือกทั้งหมด สิบ ข้อ ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะ Print Quiz ก็ได้นะครับ หรือนะครับจะ Edit Reading ก็ได้ แชร์ก็ได้ ลบก็ได้นะครับ หรือกด Export ก็ได้ ในที่นี้ผมจะกด Export นะครับ แล้วก็มี Export ไปสู่เว็บไซต์ต่างๆ ได้อย่างมากมาย แต่ว่าผมจะยังไม่พูดถึงอะไรเลยนะครับ นอกจากอันเดียวก็คือ Microsoft Word ตรงนี้ มันสามารถไปใส่ Google Slide Quizlet Blooket Gimkit Kahoot Quizizz ได้ เราจะเรียนรู้กันในคลิปต่อๆไป แต่ว่าอันนี้จะกดไปที่ Microsoft Word นะครับ เราต้องการอะไรบ้างครับ ในเอกสารนี้ของเรา เราต้องการเฉลยไหม ถ้าเกิดเราต้องการเฉลยเราก็ติ๊ก answer key เราต้องการคำถามสำคัญไหม เราก็ติ๊กไว้ เราต้องการผลการเรียนรู้หรือเปล่านะครับ ผลการเรียนรู้หรือผลผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังก็คือ learning object เนี่ยเราก็กดเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กด export ซึ่งในที่นี้ผมติ๊กถูก สาม อันเลยนะครับ เมื่อกดแบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีคำอธิบายนะครับว่าข้อคำถามทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเพียงสิ่งที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเท่านั้น ผมไม่มีการการันตีหรือรับประกันใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะนำไปใช้ คุณจะต้อง make sure หรือมั่นใจนะครับ กลับไปอ่านซ้ำ กลับไปตรวจสอบ กลับไปพิจารณาดูนะครับ กลับไปหาอ้างอิง ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่า เอ ไอ ก็ยังคงมีข้อจำกัดให้เราเห็นนะครับ ขออนุญาตกดโค้ดนะครับ ทีนี้เราจะไปเปิดดูนะครับว่าในไฟล์ Word เนี่ยเราได้อะไรมาบ้างครับ โอเคครับ และนี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับคำถามสำคัญก็ได้มาทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน แต่ก็จะมีซ้ำกันบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ learning อ่า learning objective ตรงนี้จะได้ออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางอันผมก็สงสัยบางครั้งมันก็เป็นภาษาไทยนะครับ บางครั้งก็เป็นภาษาอังกฤษออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่อยากจะชวนดูว่าภาษาไทยเนี่ยคือเป๊ะๆมากๆ ไม่มีการเพี้ยน ไม่มีการตกหล่น เสมือนว่านะครับเรา export อะไรออกมา มันก็ได้ตามนั้นเป๊ะๆเลย รวมถึงได้เฉลยมาด้วยในลักษณะแบบนี้นะครับ question นะครับคำถามนะครับตัวเลือกนะครับ แล้วก็เฉลยออกมาด้านล่างตรงนี้เลย ครบตามจำนวนข้อนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมสร้างไว้ ห้า ข้อ ก็จะได้ออกมาสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็สามารถที่จะนำตรงนี้ไปต่อยอดใช้ประโยชน์กันได้ ไม่ว่าจะเป็นสอบก่อนเรียน สอบระหว่างเรียน หรือแม้กระทั่งสอบหลังเรียน ยังไงก็ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้กันนะครับ เดินทางมาถึงคลิปนี้แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเว็บไซต์ questionwell dot org บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนที่ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆ คิดว่าฉันจะต้องได้ใช้จริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ ท่านอื่นๆ เพื่อเป็นประโยชน์มากขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ ที่ยิ่งใหญ่กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตามกันต่อที่ episode หน้าตอนนี้ออกแบบไว้สำหรับเว็บไซต์ questionwell dot org ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตอนนะครับ ติดตามกันต่อได้เลยว่ามีอะไรเจ๋งๆซ่อนอยู่ในเว็บไซต์นี้อีกบ้าง ห้ามพลาดนะครับ